มาเดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง SCR 2 คลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคลิปนี้ก็จะเป็น Baliae City EP 3 นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของช่อง SCR 2 นะครับที่พากย์ใหม่เพราะเนื่องจากว่าระบบใหม่ขัดข้องนะครับที่จริงมีแผนที่จะลงวันอังคารนะครับสำหรับเมือง Baliae City นะครับและคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คสภาพนะครับ ว่ามีความต้องการอะไรไหม นะครับ อันนี้เริ่มจากสาธารณสุขก่อนเลยนะครับทุกคน ว่าขาดตรงนี้ไปก็สร้างโรงพยาบาลเพิ่มนะครับผมก็จะต้องส่งมอดด้วยนะครับทุกคนสำหรับการสร้างโรงพยาบาล ฉะนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งช่อง SCR 2 ด้วยนะครับสำหรับคลิป Baliae City EP 3 ซึ่งเป็นคลิปที่จะได้ขยายเมืองอย่างว่องไว และมีโซนขาดก็ใช้ คลินิกที่แรกอยู่นะครับก็เปลี่ยนไปใช้ small hospital แทน แล้วก็ปรับปรุงพื้นดินนะครับทุกคน มาต่อไปนะครับคลิปนี้จะเป็นการขยายอุตสาหกรรมด้วยนะครับด้วยการสร้างถนน นะครับทุกคน แล้วก็ สร้างไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็รถติดอยู่นะ แล้วก็จะได้สร้างเขตอุตสาหกรรมความหนาแน่นสูง นะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะได้ปรากฏเขตอุตสาหกรรมหนาแน่นสูงแล้วนะครับทุกคน แล้วก็จะแทนที่ตึกที่สำคัญอยู่ นี่แล้วก็มีความต้องการเยอะอยู่นะทุกคน ฉะนั้นตรงนี้ก็จะสร้างเขตที่พักอาศัย เพราะว่ายังโล่งอยู่ ตรงนี้ยังโล่งอยู่ มันมีข้อจำกัดนะครับสำหรับการสร้างเมือง Baliae City แห่งนี้ นะครับทุกคนก็เช็คไปเรื่อยๆว่าขาดอะไรบ้าง นะครับทุกคน และนี่คือผลงานเมืองที่ได้มาณตอนนี้ นะครับซึ่งถึง EP 3 ก็สร้างเมืองอย่างว่องไว แล้วก็เมืองก็ได้ขยายตัวอย่างว่องไวด้วย แล้วก็มีผังเมืองที่หลากหลาย แต่ก็สร้างเยอะขึ้นนะครับทุกคน ต่อไปไปดูอัตราความสุขก็พบว่าครึ่งๆอยู่นะ ทุกคน ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเช็คสาธารณสุขต่อก็พบว่า ครบแล้วก็ต้องเพิ่มเป็น200ต่อไปตำรวจนะครับเหลือตรง โซนนี้ ก็เช็คว่านั้น200หรือเปล่า นะครับทุกคนขออภัยที่คลิปไม่เสียหน่อย ไม่ขัดข้องเป็นคลิปที่2นะครับ นอกจากมินเนี่ยนรัดก็ไม่เสียเหมือนกัน และไม่ก็กลับมาใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน โดยใช้วิธีการตัดต่อ และประชากรก็ได้ถึง 40,000 แล้วนะครับทุกคน เหลือแค่ตรงนี้เช็คว่า 200 หรือเปล่า นี่ก็ยังไม่ถึง 200 เลย ก็แสดงว่าน่าจะครบแล้วมั้ง อันนี้ก็ 200 แล้ว อันนี้ก็ 200 แล้ว นี่ก็ 200 แล้ว อันนี้ก็ 200 แล้วนะครับ ครบหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเนาะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องสร้างสถานีดับเพลิงขนาดเล็กด้วย เพราะว่าผู้คนขาดความต้องการตรงนี้ไปได้ไง เนาะ ลืมเลย และต่อไปโรงพยาบาลก็ต้องเพิ่มเป็น 200 เหมือนกันเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการทำนี่ ต่อไปตรงนี้ก็จะเริ่มสร้างตรงนี้แล้ว ตรงทางแยกต่างระดับก็จะได้สร้างเมืองนะครับทุกคน โดยเริ่มจากตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้เริ่มสร้างหมู่บ้านตรงนี้นะครับ ทุกคน สร้างเขตชานเมืองตรงนี้โดยใช้ผังเมืองแบบต่างๆ แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะต้องสร้างหมู่บ้านเพิ่มเช่นกันเนาะ เนื่องจากว่าเนี่ยนะครับหมู่บ้านนะครับ และเราก็จะได้ส่งผลงานใหม่ นั่นคือการสร้างทางเดิน คลิปแรกนะครับที่จะได้เจอทางเดิน เพราะว่าตั้งแต่เราสร้างเมืองเวกาซิตี้มายังไม่เคยเจออันนี้ Pavement ทางเดินนะครับทุกคน สร้างทางเดินที่เอาไว้ให้คนเดิน ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียใหม่ของผมนะครับในการสร้างเมืองเทียวทาวแห่งนี้ และเป็นคลิปแรกที่เราจะได้ทำทางเดินแล้ว เป็นสิ่งที่โชคดีหน่อยนะ เนาะ มันคือผังเมืองแบบใหม่ เรื่องจริงนะครับทุกคนมันคือผังเมืองแบบใหม่ ฉะนั้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ครบ 300 ซับ ภายในปลายเดือนนี้นะครับทุกคน แล้วก็เช็คว่าถนนลาดยางเหรอ นี่ใช่ไหมต้องเก็บแหล่งน้ำหน่อยทุกคน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นงานก่อสร้างนี้ ก็คิดไปเรื่อยๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่จะได้ทำทางเดินแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีการทำอุโมงค์ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะได้เจอแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่านี่ผู้คนผมจะต้องสร้างเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กด้วย เนื่องจากว่าน้ำน่าจะไม่พอแล้ว แล้วก็น่าจะมีการเก็บจำลอง ตรงนี้นะครับผมก็จะสร้างเครื่องสูบน้ำถนนลาดยางอันนี้ก็ไม่พอเหมือนกัน ฉะนั้นผมต้องทุบอันนี้ทิ้ง แล้วก็ สร้างถนนลาดยาง แต่ข้อเสียคือมันเป็นสะพานไง แล้วมันเป็นการทำลายทัศนียภาพของเมือง ฉะนั้นนะครับทุกคนเราก็จะทำทางเดินด้วยนะ ทำทางเดินไว้เชื่อมต่อเครื่องสูบน้ำทั้งหลาย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเขตที่อยู่อาศัย แล้วตรงนี้ก็เป็นเขตที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ผลคือว่าสะพานอ่ะ มันน่าจะเป็นการทำลายทัศนียภาพอย่างแน่นอน อันนี้พอไหม ก็พอไม่พออยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่พอ อันนี้มันใหญ่ไป อ๋อ ตรงนั้นมันคืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นหอคอย CN Tower เป็นหอคอยที่ตั้งอยู่ในเมืองโตรอนโต นี่ไง ได้อยู่ สถานีดับเพลิงนี้ได้อยู่ แล้วก็สร้างสถานีตำรวจ แล้วต่อไปก็ได้มาประดิษฐ์โรงพยาบาลตรงนี้ แต่ปรากฏว่าไม่พอก็สร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะ ทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการสร้างทางเดินกันต่อ ไปเจอทางเดินกันต่อ pavement เหมือนเดิม นี่ได้แล้วผลงาน ต่อไปตรงนี้ก็สร้างโรงเรียนประถมแต่มันอยู่ใกล้ไป ก็เพิ่มเป็น200ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเพิ่มเป็น200 200 ถึงแม้มันจะพื้นที่ตันก็ตามแต่ก็ต้องเพิ่มเป็น200เหมือนกัน ต่อไปก็ทำอันนี้ โรงเรียนอนุบาล สร้างตรงนี้เลยเนาะ ทุกคน และในที่สุดเขตที่อยู่อาศัยก็ได้ประดิษฐ์ขึ้นมา และปัญหาคือว่าการสร้างสะพานมันเป็นการทำลายทัศนียภาพ ฉะนั้นเราจะต้องลงทุนอุโมงค์ ลงทุนสร้างอุโมงค์นะครับทุกคน นี่ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่เราได้สร้างอุโมงค์นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เราเปิดคลิปทีโอทาวมา เรายังไม่เคยสร้างอุโมงค์เลย เข้าใจไหม เรายังไม่เคยสร้างอุโมงค์เลย ตั้งแต่เราเปิดทีโอทาวมา ยังไม่เคยสร้างอุโมงค์ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ในผลงานทีโอทาวนะครับ ที่ผมจะได้สร้างอุโมงค์แล้ว การสร้างอุโมงค์เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันเป็นการทำให้ทัศนียภาพของเมืองดีขึ้นเนาะ และในที่สุดก็อุโมงค์ก็ได้ปรากฏขึ้นแล้ว ทุบอันนี้ก่อนนะ แล้วอุโมงค์มันก็จะโผล่ขึ้นมา นี่ไงได้แล้ว อุโมงค์แห่งแรกของทีโอทาว และต่อไปก็จะต่อไฟฟ้านะครับทุกคน เพราะว่า หมู่บ้านตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ นะครับทุกคน แล้วก็สร้างเขตที่อยู่อาศัยตรงนั้น มันสามารถช่วยในการสร้างไฟฟ้าได้ แต่ข้อเสียคือว่าสายไฟฟ้านะครับทุกคน ฉะนั้นเราก็จะสร้างหมู่บ้านตรงนี้เลย สร้างเขตที่อยู่อาศัยตรงนี้เลย แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีต่อตรงนั้น เพราะว่าตรงนั้นก็จะได้ใช้ไฟฟ้าแล้ว ดีนะที่เราได้สร้างตรงเนี้ย เพราะมันเป็นการส่งผลต่อทัศนียภาพที่ดี 100% และตรงนี้ก็จะเป็นเขตพาณิชย์นะครับทุกคน อยู่ติดกับทางแยกต่างระดับเลยเนาะ ผมสร้างติดกับแยกต่างระดับ มันเป็นผังเมืองผมอยู่แล้ว และคลิปนี้เป็นคลิปแรก ช่วงนี้เป็นช่วงแรกนะครับ ที่ผมได้สร้างแยกต่างระดับตรงนั้นด้วย และตอนนี้นะครับผมก็อัดไป 10 นาทีนะครับ ก็สร้างทางเดินต่อ นะครับทุกคน นี่ คลิปนี้เป็นผังเมืองใหม่ คุ้มค่ามาก แล้วก็ได้ส่งผลงานหลายอย่าง นี่ แล้วก็สร้างให้เชื่อมไปเลย แต่ปัญหาคือว่าเมืองนี้นะครับ ไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับ ชายหาดก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ แล้วก็กลับมาสร้างที่อยู่อาศัยตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่ มา ต่อไปนะครับ ก็สร้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ นะ สร้างไปเรื่อยๆจนกว่าพวกมันจะเสร็จสมบูรณ์ เนาะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นดินตรงนี้ให้เป็นพื้นดินคอนกรีตนะครับ เพราะว่าพื้นดินหญ้ามันดูไม่สวย เข้าใจไหม พื้นดินหญ้ามันดูไม่สวย ผมก็เลยเปลี่ยนไปทำพื้นดินแบบนี้แทน นะ นี่ทำไปเรื่อยๆ และตรงโรงเรียนอนุบาลก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ ฉะนั้นผมก็จะทำ ขยายที่อยู่อาศัยให้ต่อไฟฟ้าได้มากขึ้น ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรทำก็ ทำอันนี้ไปเลย นี่ทำสวนน้ำพุ นะครับ ในขณะที่ตรงนี้ไม่มีอะไรทำเลย ทำน้ำพุแล้วกันทีเนี้ย ได้แหละ จะเสร็จแล้ว ทำพื้นดินต่อ พื้นดินเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคอนกรีตเช่นกันเนาะ และในที่สุดตรงนี้ก็ได้ขยายแล้ว นะครับทุกคน ต่อไปตรงนี้ก็สร้างนิคมอุตสาหกรรมต่อ เข้าสู่ปีที่6แล้วทุกคน ปีที่6แต่ก็เริ่มทำได้แหละ เนาะ ก็สร้างผังเมืองได้ดีขึ้นแล้ว แต่คล่องขึ้น นี่ เชื่อมต่อกับเพื่อนบ้าน แล้วก็สร้างนี้เพิ่มเติมไปเลย รอยเจริญ นี่สร้างถนน คิดว่าดีไหมถ้าผมสร้างถนนนะใช่ไหม มันเป็นพื้นฐาน มันเป็นสเต็ปแรกในการสร้างเมืองในเทียวทาวก็คือถนน เพราะว่าสิ่งก่อสร้างเขาไม่สามารถเข้าถึงได้ถ้าไม่มีถนนเลย เนาะ นี่ ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตที่อุตสาหกรรมหนาแน่นสูงตลอด ส่วนตรงนี้นะครับไหนๆเราก็สร้างอุตสาหกรรมหนาแน่นต่ำก็หนาแน่นต่ำไปเลย เนาะ หนาแน่นต่ำไปเลยนะครับทุกคน และนี่คือโซนอุตสาหกรรมนะครับ มาต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็ จะมีการสร้างนี้ด้วย นี่ ถนนลาดยาง จะขยายไปถึงตรงนี้ ทำลายเหรอ มาประมาณนี้ละกัน แล้วก็ สร้างเมือง สร้างชายหาด เนี่ยนะครับ ชายหาดของผมจะสร้างตรงนี้นะครับทุกคน ผมจะสร้างชายหาดตรงนี้ คุ้มค่ามากนะครับ ถ้าผมสร้างชายหาดตรงนี้ ใช่ไหม นี่ สร้างชายหาดทอดยาวไปเลย เข้าใจไหม สร้างชายหาดให้ทอดยาวไปเลย อ๋อ ตรงนี้ด้วย นี่ขออภัยที่คลิปไม่มีเสียง นี่ ต่อไปก็ทำถนนลาดยาง อ๋อ ถนนลาดยางของผมนะครับ ก็จะสร้าง ไปเรื่อยๆ สร้างแบบนี้เลย มาต่อไป ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการขยาย เขตอุตสาหนิคม เขตหนาแน่นสูง เขตหนาแน่นสูงจะอยู่ฝั่งนี้ตลอด นะครับซึ่งถือว่า ผมจะต้องทำเขตหนาแน่นสูงให้กว้างกว่า ที่เมือง Baliae City กว่าที่เมืองเวกาซิตี้มากกว่าเดิม นะครับทุกคน ทำให้มันกว้างกว่าเดิม พื้นที่นิดเดียวมันไม่ได้มีอะไรหรอก ทำประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็ทำถนนให้ได้ประมาณนี้ เนี่ยแหละเขตหนาแน่นสูงของผม แล้วก็สร้างผังเมืองแบบนี้ไปเลย เนาะ นี่อันนี้คือผังเมืองที่ผม ได้มา แล้วก็สร้างถนนแบบเดิมนะครับทุกคนสร้างถนนแบบผังเมืองเมื่อ EP ที่แล้วเลย ก็คือเป็นผังเมืองแบบถนนแบบ รูปก่ออิฐนั่นแหละเวลาก่ออิฐ ในการสร้างบ้านอะทุกคน นะ ซึ่งผังเมืองนี้ก็ง่ายอยู่นะ ผังเมืองนี้ก็พอได้อยู่ สร้างไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยว EP 6 นะครับเมืองจะต้องสร้างจนเต็ม ใช่ไหม EP เท่าไหร่นะ ประมาณ EP 16 น่าจะประมาณ EP 6 EP 6มันต้องเต็มแล้วไม่มีอะไรแล้ว EP 5 EP 6 นั่นแหละ ใช่ไหม เพราะว่า EP 6 ก็เหลือแค่สนามบิน นะครับทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับการสร้างผังเมืองนะครับแล้วก็ยังคงสร้างต่อ นี่ได้แล้ว เริ่มได้แล้วนะ นี่ เรียบร้อยสำหรับการสร้างผังเมืองนี้นะครับ และต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะสร้างเขตที่อยู่อาศัยหนาแน่นสูง ผมจะตัดสินใจสร้างเขตหนาแน่นสูงริมทะเลแล้วก็ตรงนี้เลย สร้างนี้ทอดยาวไปแล้วก็สร้างริมทะเล ให้ห่างกันประมาณ2อิฐ สองเกาะ เนาะ และตรงนี้ก็จะเป็นเขตพาณิชย์หนาแน่นสูงนะครับทุกคน คุ้มค่ามาก ถ้าเวลาผมสร้างเนี้ย ก็คุ้มค่าอยู่นะทุกคน จากนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งช่อง SCR 2 ด้วย และนี่นะครับก็คือเขตพาณิชย์ความหนาแน่นสูงก็ จะสร้างต่อ สำหรับเมืองต่อไปที่จะสร้างนะครับหลังจบ Baliae City นะครับ Baliae City ต้องจบภายใน EP 10 นี้ โดยการโหลด mod EP 7 EP 7 ก็โหลด mod ไปเรื่อยๆจนถึง EP 10 แล้ว EP เมืองต่อไปนะครับจะเป็นเมืองที่ซับซ้อนขึ้นเพราะว่ามันเป็นเมืองภูเขา แล้วก็ผมจะ ไม่ทำอะไรเลย คือมีแต่ทั้งหมดอย่างเดียว แบบไม่มีอะไรเลย และต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขตพาณิชย์หนาแน่นสูง นะครับทุกคน แล้วพอสร้างเขตที่อยู่อาศัยเสร็จก็จะสร้างบริการต่างๆตรงนี้น่าจะไม่ได้เพราะว่าพื้นที่น้อยเกินไปฉะนั้นผมจะสร้าง ที่มาจากมอดนั่นแหละ และสถานีดับเพลิงก็ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ และต่อไปนะครับตรงนี้ก็ยังคงสร้างอยู่เนาะ นี่ ต่อไปนะครับก็จะเหลืออีกโซนหนึ่งนะครับนั่นคือตรงนี้นะครับทุกคน ผมก็จะสร้างอันนี้ไปเลยนะครับ สร้าง นี่ ถนนลาดยาง นี่ ถนนลาดยางก็จะใช้ผังเมืองแบบเดิมนะครับทุกคน ใช่ไหมผังเมืองแบบเดิมเนาะ นี่ผังเมืองแบบ EP แรกนะครับทุกคนผมจะใช้ผังเมือง EP แรก ในการสร้างเมือง Baliae City แห่งนี้ แล้วนอกนั้นตรงนี้ก็จะ สร้างทางเดินเช่นกัน เป็นผลงานชิ้นแรกของผม ที่ได้เจอทางเดินเข้าไป เนาะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยถนนลาดยางลูกรัง ถนนลูกรัง เนาะ แล้วก็สร้าง 4x4 4x4 แล้วก็ 4x4 ไปเรื่อยๆเลย เนาะ21 นาทีแล้วนะครับทุกคนสำหรับการอัด คลิปนี้ นะ นี่ แล้วก็เหลือตรงส่วนนี้นะครับทุกคน ตรงส่วนนี้ก็สร้างไปเลยเนาะ สร้างไปเลย เรียบร้อย นี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะแบ่งทางเดินเป็น2ฝั่งนะครับทุกคน แบ่งทางเดิน2ฝั่ง นี่ แล้วต่อไปตรงนี้ก็เป็นทางเดินเหมือนกัน นี่สร้างแบบนี้ไปเลยเนาะ สร้างแบบนี้ สร้างให้ห่างกัน3บล็อก นะครับ แล้วก็จะถูกแทนที่ด้วย ถนนลาดยาง นี่ และต่อไปตรงนี้ก็ทำเป็นแบบ โอ้ยสร้างผิดเหรอ ทุกคนผมสร้างผิด นี่ตรงนี้ใช่ไหม ห่างกัน3เกาะ นี่ผมจะสร้างมือให้ห่างกัน3เกาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสร้าง pavement เหมือนกัน เนาะ แล้วก็ตรงส่วนทางขวาด้วย ทางขวาก็น่าจะสร้างแบบเดิมเนาะ สร้างแบบเดิม เชื่อมต่อเพื่อนบ้าน นี่ เชื่อมไปเลยนะครับ ห่างกัน4บล็อก ห่างไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเค โอเคครับทุกคน อีก5นาที เอ้ยไม่ใช่ดิ อัดไป23นาทีแล้ว นี่ ต่อไปนะครับก็ ดูซิมันมีเหลือไหม นี่ มีเหลืออยู่ ฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ ให้มันเหลือนั่นแหละ ปล่อยให้มันเหลือนั่นแหละทุกคน แล้วก็ตรงนี้ด้วย ได้แล้วทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับ ทุกคนก็จะเป็นการสร้างสถานีดับเพลิงตรงนี้ เนี่ยนี้ลืมเลย ลืมสร้างตรงนี้เลย แล้วก็ตอบ แล้วก็เช็คไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ อันนี้ยังไม่200ใช่ไหม ต่อไปก็สร้างสถานีตำรวจ เหมือนเดิมครับทุกคน แต่พื้นที่มันจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็สร้างโรงพยาบาล hospital แล้วก็สร้างสวนสาธารณะนะครับ นั่นคือสวนขนาดใหญ่ สร้างหลายแห่งนะครับ เพราะว่าพอสร้างแห่งเดียวก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี มันก็ไม่มีความต้องการทางสวนก็อยู่ที่ระดับชนชั้นต่ำตลอด ผมไม่อยากให้มันอยู่ชนชั้นต่ำ นะ แต่ไม่ นี่ อันนี้ก็จะไม่แทนที่นะครับทุกคน เพราะมันเป็นตึกสูงแล้ว ตั้งถิ่นฐานจนกลายเป็นตึกสูงแล้วก็จะแทนที่เลย ไม่แทนที่ได้แล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ทีแรกเบอร์เวกาซิตี้ทำแบบนี้ จะทำแบบนี้อยู่แต่ไม่เอาเนาะ นี่ โรงเรียนประถม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างสถานีดับเพลิงตรงนี้นะครับ ทุกคน ตรงนี้ แล้วก็สร้าง อ๋อ ต้องทุบเลยเหรอ นี่ เดี๋ยวมาดูสาธารณสุขก่อน ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ดับตำรวจมีแล้ว ดับเพลิงก็นี่ตรงนี้ สถานีดับเพลิงก็สร้างแค่นี้ก็พอ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตรงสาธารณสุขก็สร้างให้มันเยอะขึ้น นี่ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็น small hospital ไม่เอาดีกว่า เพราะเดี๋ยวก็เพิ่มความต้องการไปเลย นี่ประมาณนี้นะ ทุกคนสำหรับการสร้างโรงพยาบาล ลืมตรงนี้ได้ไง ดับเพลิงนะครับ ก็นี่ก็ 200 ตำรวจ 200 นะ มา และตรงนี้นะครับก็สร้างต่อไปก็คือโรงเรียนประถม มา แล้วก็สร้างสวนขนาดใหญ่ แล้วก็ต้องสร้างตรงนี้ด้วยเนาะ ใช่ไหม มันต้องสร้างตรงนี้ด้วย แล้วก็น้ำพุก็สร้างตรงนี้เลยนะ แล้วก็สร้างลานกิจกรรม ลานกิจกรรมจะสร้างตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปก็สร้างนี่ สร้างคอนกรีต ถนนคอนกรีต นี่ ทำไปเลยนะ ถนนคอนกรีตตรงนี้ ฉะนั้นนะครับ คลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะครับ มา เดี๋ยวกวาดบ่อขยะก่อน คลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ 28 นาที 8 วินาที ฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับช่องอิสระก็ต้นกล้า 2 ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่